สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า ว้าย มื้อนี้แม่น้องเจ้านายลอยน้องจีโน่มาทำงานเด้อจ้ะ มาทำงานแทนแม่ แม่ว่าแม่เมื่อย แม่น้องเจ้านายก็เลยมาเก็บแทนจ้ะ มื้อนี้มาเก็บลูกด้วงเด้อจ้ะ ก็เลย อุ้ย เห็นอยู่บ่วะ พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่บ่ แม่น้องเจ้านายมาถึงมื้อหมานเด้อจ้ะ แม่มาเฮ็ดงานตั้งเป็นอาทิตย์แหละ แม่ก็บ่เห็นเด้อจ้ะ เห็ดโคนหลวง พอแม่น้องเจ้านายมาก็เจอเลยอยู่ข้างทางเลยจ้ะ พอแม่น้องเจ้านายหาว่าสิไปเข้าห้องน้ำเด้อจ้ะ ก็เลยย่างผ่าน เอ้า เห็ดอยู่ข้างทางเต็มเลย นี่สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ รอพ่อน้องเจ้านายมา แม่น้องเจ้านายเปิดไว้แล้วจ้ะ รอพ่อน้องเจ้านายขึ้นป่ามาให้ถึงตรงนี้ก่อน แม่น้องเจ้านายก็เลยนั่งเฝ้าเด้อจ้ะ บ่แม่นหยัง เปิดไว้แล้ว เพิ่นอยู่ข้างทาง มาเบิ่งข้างส่ำใด มาเบิ่งกันจ้า นี่ ข้างส่ำใด บ่ข้างส่ำใด พ่อแม่พี่น้อง ทาง นี่ เป็นถนนเด้อจ้ะ พ่อน้องเจ้านายเมื่อยขี่ผ่านไปผ่านมาแล้วตรงนี้ นี่ แม่น้องเจ้านายเจอ นี่ อันนี้ก็เป็นถนนจ้ะ อีกเส้นหนึ่ง ฟ้าวมาเร็ว ฟ้าวมาเร็ว เอาเหล็กขึ้นป่ามาพี้ก่อน มาพี้ก่อน วันนี้นะ มาเร็ว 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 มาเร็ว
สวัสดีครับ
เหยียบได้ เหยียบ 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 เหยียบ
นี่มันอยู่พี่
มา มาพี้ มาพี้ ถ่าตั้งนานเลยได้นี่ ขึ้นง้อย่านแต่มีคนมา เริ่มจากตรงไหนก่อน
ขุดเลยเดี๋ยว
เอาขุดเลยสัน บ่เว้าหยังเลย มาถึงขุดเลยติ อุ้ย เฮาคือมาถึงมือแท้ ถ้าสมมติว่าให้แต่สิโตมา สิโตสิเห็นแน่นี่
บอก จอดรถอยู่เมื่อกี้ก็ยังไม่เห็น
พูดน่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไหม เห็ดเฮานะ ปาด ใส่ถุงขวดน้ำเฮาก็ได้ บ่เน่า
ดิน มื้อนี้เจ้า เฮากินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าวะ
เฮาหุงข้าวไว้จ้า
เนาะ
อุ้ย อุปกรณ์เฮามื้อนี้ บ่ได้มาเพื่อจะหาเห็ดด้วยจ้ะ มาทำงาน และเป็นคนดวงดีหั้นนะ ก็เลยเจอ
ไผก็เมื่อยเที่ยวแหละ บ่มีไผเจอ
เฮาจะไปเข้าห้องน้ำยังวะ <laughs> เฮาจะไปป่า งามขนาดเลย
แต่ดินแข็งนี่อีกเรื่องนึงอีกเรื่องนี่
แม่น อันนี้ดินเพิ่นร่วน ดินแดง เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังของน้องเจ้านาย โอ้ เฮาอยู่กลางหุบเขาเด้นี่ สัญญาณโทรศัพท์บ่ต้องพูดถึง บ่มีพุ้นนะ ท้องฟ้า เฮ้ย ฝนพร้อมสิตก นี่ ทางหน้านี่ก็ภูเขาจ้ะ ภูเขาเบิดเลยนี่ เฮาอยู่ตรงกลาง
อยู่ในอ่าว
เฮาอยู่ในอ่าว เรียกว่าในอ่าว แปลว่าหยังพ่อน้องเจ้านาย
ในซอกในหลืบ
ในซอกในหลืบ เฮาแฮงเต็กบัดนี้ ในซอกในหลืบ ว่าง่ายๆก็คือภูเขาล้อมรอบแม่น้องเจ้านายอยู่จ้ะ เฮาอยู่ตรงกลางภูเขา เอาดีๆ ดีๆ มันสิหักแม่นหยัง เอ้า ขาเน่าเลยตัวฮะ หักเลยพ่อน้องเจ้านาย ดีๆ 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 ว้าว
เพิ่นนอน เห็นว่าเฮาเห็นขา นี่ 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 เห็นบ่นี่
อ๋อ
ขาเพิ่นลอยมาจากไสนี่ ใส่ดอกเพิ่น
ดอกอยู่ไส ดอกจะไปโผล่ทางใด
นี่
โอ้ เอาเก็บเอา นี่มีนอนอีกเนาะ ดอกนึง เห็นไหม
นี่
แม่น นอนมาแต่ไสเนาะ
นอนเลยเว้ย
เอาไปเต็มถุงนี่เลย โอ้
ย่านเหลือ
เหลือล้น เก็บกันจ้ะ โอ้
เอ้า
งัดนำกันหน่อย สิได้ค่ะ นี่ ขาวอวบๆ ขาวๆ
นี่ กรอบแท้ นี่เอา
บ่สามารถฮื้อได้เลยแต่ต้องหา เดี๋ยวส่องเอา เป็นขี้ไถ ฝาน ฝาน ฝานปาล์ม
นี่ตัวนี้ก็ยังที่เอายากเลย สามดอก
สามดอกงามๆ ฮื้อเอาเด้
ลุยกันเลย
ว้าย ขา เผื่อเฮ็ดงานแล้วเจออีกเจ้าหมูนะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
ขอดินแข็งๆ
บ่แข็งดอก ฝนตกปานนี้ ฝนตกเกือบคู่มื้ออยู่นี่ มีแต่อยู่ห้องเฮาแหละบ่ตก
ตกอยู่ ตกแบบใดบุ ตกบ่เปียก ตกพอดีแบบออกมาย่าง พาน้องจีโน่ย่างเล่นบ่ได้หั่นจ้ะ ตกบ่จริงบ่จัง
โอ้
ว้าว ขา โอ้ หัก ดอกงามๆ แนวใส่ก็เปลี่ยนแล้วจ้ะ
มันบ่พอสูงครับ บุญยังหลายปานนี้
เก็บตรงนี้เลย ขาเพิ่นคือนอนอยู่แบบนั้น เอ้า เฮาบ่เห็น โอ้ เผื่อเฮาเมือสิบ่บานบ่พ่อน้องเจ้านาย
เอาละ ฟาร์มเต็มนะครับ กลับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วแม่นะ
เอาคนเอาไปนำบ่ได้เต็มแฮงละ
จุบ ยับมา ยับมาใกล้ๆ พ่อน้องเจ้านาย
ใช่ปะ
ไว้ ไว้ โอ้ย มือบัง บ่เห็นซ้ำ ไหลลูดขึ้นเลย เอาอยู่กันผิดที่ นี่ นี่ ดอกดำๆ นี่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีๆ เด้อ เห็ดโคนหลวงก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ บ่ได้ดอกอะ ดอกนี้ได้ เว้ยค่ะ ดอกไปใส่ตัว เอาขาเพิ่นเด้อ ขาตัว มาจากไส
ปวกกิน เอ้ย หนู หนูแทะ
หนูแทะ โอ้ย หนูก็อยากกินเห็ดเฮาเนาะ ไป ยังบ่งัดไว้บ่น้องเจ้านาย
ยัง
ไป เติมใส่กระสอบเฮา นี่ ได้หลายละ ดิน <laughs> อุ้ย นี่ ภูมิใจนำเหนอ
มันด่วน
อย่าด่วนหลาย พ่อแม่พี่น้องสิตาลายเด้ เอาพอดีพองามพอ บ่แม่นหยังฝนสิตกจ้ะ ขาเพิ่น เอา เอา ได้ ตกแล้ว อย่าพึ่ง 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 ทำเฮ็ดเฮา เดี๋ยวค่อยหัด เออ ส่ำนี้แหละได้อยู่ เหมือนบอกคนเก็บได้บอกฝน
เอาวางก่อน เห็นหนูกัดเบิดแหละ
มืดเลยกล้อง ฝนตกมาบาดเดียว เสียดอกนี่ เอาดอกให้ไหม
นี่จะยังเห็นขาเพิ่น
แม่น้องเจ้านายเห็นฮอยเพิ่นเอาอยู่ นึกว่าแต่หึงแล้ว นึกว่า แสดงว่าตอนเพิ่นเอารุ่นหั้นก็ต้องเอาตัวน้อยแหละเนาะ
นี่
หมดปะพี่
ลองดิ
คือเว้นวรรคพร้อม สามดอกนี่ สามเลย
สามบ่ขึ้นเนาะ ต้องคิดเบิ่งนะ เต็มหู
เอาเร็ว เห็ดสิถืกฝน อย่าเพิ่งตก มีใครเห็นดอกนี้มั้ง เดี๋ยวงัดไปยัง
ยัง งัดก่อน
ไป เดี๋ยวงัดก่อนจ้ะ โอ้ ยังอีกหลายเด้อ บ่แม่นน้อยๆ นี่แม่น้องเจ้านายลุกไปเบิ่งก่อนนะ ขาวเต็มเลย งัดเลยแม่น้องเจ้านาย
ดอกนี้
ว้าว ดอกนี้ ป๊าด สุดยอด เหนียวขนาดเนาะ พ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงฝนอยู่บ่ เสียงฝน เอ้า
ขาเป็น
ป๊าด ขาตัวนี้ ไม่เอา สิตกมาหัวเราอยู่บ่
ใส่ก็เต็มเนี่ย
ไป
เอา ขาเพิ่นนอนไปได้นี่
ใช่
นี่
<laughs> ยกขึ้นแล้วไม่เห็นขา
เหนียวมาก
เฮ้ย เกือบไปแล้ว ยังดีนะ เอาดิ
เดี๋ยวค่อยตามเอา
เดี๋ยวค่อยตามเอา ตอนนี้รีบก่อนจ้ะ เดี๋ยวฝนสิหำเห็ดดอกสวยๆ เฮา เพิ่นสิบ่สวย ถ้าเพิ่นถืกฝนเลย
ฝนตกคือจบ
จะบ่เห็นดอกเห็ด จะเป็นดินแดงเบิดไปแล้ว เต็มมือว่ะ
ได้แค่สองดอก
เฮ้ย กำใดก็งามขนาด มาเก็บมาเลยเด้อ พ่อน้องเจ้านายข้างบนนะ มาลงมาใต้ควนก่อน เดี๋ยวค่อยอ้อมไปทางหั้น เอาสิอ้อมควนน้อยเลยจะไป แต่ละ ดินรัดมาก เอ้า วุฒมีดอกน้อยนำ อ่ะ ฝากหน่อย ตุมุติมิ
มาแล้ว
มาดุแท้ พ่อแม่พี่น้องเป่าซ่อยแด่ เป่าฝนซ่อยแน่ ยิบๆ มาอีกแล้ว ลงเม็ด
บ่ว่าแต่เห็ดเด้นี่ ฝนตกนี่
คนก็เหงาคือกัน
รถตุกปาล์มก็ติดเลย
ไป เร็วๆ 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 เร็ว แข่งกับเวลาขนาดตัวนี้
โอ้ เห็นดอกนี้
ไปให้พ่อน้องเจ้านายงัดก่อนจ้ะ มืดฝน ฝนกระตกในกล้องพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่บ่ ตกจริงจังมาแล้ว เดี๋ยวเราสิฟ้าวเก็บเห็ดแล้วเอาเข้าใต้เบาะ เอ้ย เอาใส่หน้ารถไปก่อนจ้ะ หิน นี่ก็ได้ นี่นะ เฮานำเหนือ ปับ กิ้งกระล็อกเล็ก นี่ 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 ได้ละมั้ง ได้ละพ่อน้องเจ้านาย นี่ ดอกตะมุตะมิ โอ้ ความ นี่จะได้เก็บเลยจ้ะ ฝนสิตกละ ขาไผอันนี้ ขาเพิ่นเน่า โอ้โห ท้าทายแท้ กิ้งลงมาหันจะสิหัวให้เด้อ เอาทำคอนเทนต์ให้แหน่ กิ้งลงมาเลย
เฮ็ดเวียกทุกวัน
เอา ให้พ่อแม่พี่น้องหัวนะ กิ้งลงมาเลยนะ
บ่ได้หักกับหัวมันสิซักอีหลีเด้
ว่าแล้วแปลว่าเฮ็ดคอนเทนต์ หั่นเอาได้หั่นนะ ขวดน้ำเนี่ย มีขวดน้ำอยู่ในขาเนี่ย ไผสิตดใส่พ่อแม่พี่น้องว่าไปเลย ขวดน้ำอีหลีเด้ พ่อแม่พี่น้องก็สิว่าอีกละ เนี่ย ขวดน้ำ บ่รู้ขวดไผด้วยจ้ะ เหลือเชื่อบ่มีไผเห็นเนาะ
แม่น
เห็ดออกแคมทางคักๆ ฝั่งนี้กะทาง ฝั่งพุ้นกะทาง นี่ ขามันไปห้อยไป มาฝากมือเอาก่อน ดูสิ อุ้มเอาเลย อุ้มเอาเลย
มา มา
ขนาดงัดเลยได้หั่นนะ เราเห็นแวบ
ๆ ขามัน
หัว เอ้า หัวอยู่พุ้น โอ้ ท้องฮ้อง <laughs> โอกโอกอยู่ ใจเย็น ใจเย็น กรอบขนาดเนาะ ดอกแบบนี้ เอาไปตั้งก็ได้ เพิ่นจะได้ เอาตกอีกแล้ววะ ไปเลย ไปเลย
เบิดบ่ต้นตัวนี้
เบิดแล้ว เดี๋ยวเหลือข้างนอกกระหย่อมกระแยม เดี๋ยวเราขุดเอง ไป เอาเห็ดเอาไปเก็บก่อนจ้ะ ป๊าด ได้บักหลายนึง มาเห็นผลงานของเรากันจ้า อู้ หนักเด้ นี่ เห็นอยู่บ่พ่อน้องเจ้านาย หรือต้องยก
เห็น
นี่ ได้หลายเติบเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
เฮาก็สิรีบไปทำงานก่อนเด้อจ้ะ สิขอตัวลาก่อน ฝนก็ไล่มาแล้ว เอานะจ้า คลิปนี้ก็พามาขุดเห็ดโคนหลวง เห็นแบบบังเอิญ แบบคนหมานนะ บอกซื่อๆ ซะ <laughs> เอานะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่